สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้เช้านี้เราจะมาดูร้านค้าราคาถูกๆรสชาติอร่อยกันนะครับ
ไปไล่ของอันไล่เขาของกำหนักเพิ่นมาซอยแน่
ครับ
เขาเจ้าละสั่งว่าจะ
วันนี้นะครับมาร้านเจ๊จุ๋มนะครับ
ครับผม
หลังวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลหรือด้านหน้าเคหะนะครับอาหารราคาถูกนะครับ
เอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้สองถุงเลยค่ะ
รสชาติดีคุณภาพดีนะครับ
อันนี้อร่อยมาก
ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับคุณแม่ครับ
ขัวกิ่งครับผมใส่
คั่วกลิ้งกระดูกหมูนะครับโอ
ครับใส่กะทิใส่สับ้ปะรด
เผ็ดจัดจ้านนะครับสวยงามน่าอร่อยมากครับ แม่ค้าทำสะอาดสะอ้านหน้าตาสวยงามนะครับแล้วก็จะแถมเยอะๆด้วยครับแถมเยอะๆด้วยนะครับ
ครับขอบคุณค่ะ โอ้ตาย
ก็จะมีน้ำยากะทินะครับ
เอามีเอาขอบคุณน้ำด้วย
อะไรครับตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้
ผัดหน่อไม้ครับผมผัด
ผัดหน่อไม้ใส่หมูนะครับแล้วก็ก้อยนะครับ
ครับ ก้อย
ก้อยหมู
ก้อยมะม่วงก้อยหมูใส่มะม่วง
ใส่มะม่วงนะครับรสชาติเปรี้ยวๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีในส่วนของห่อหมกนะครับตัวนี้น่าจะเป็นคนสั่งไปแล้วนะครับไม่เหลือให้ทุก
ยังค่ะยังไม่เอาออกเพราะว่าคนเอามาเนี่ยฟ้าว
โอ้ยังไม่ออกขายนะครับ ฟ้าวนะครับตอนนี้กำลังรู้สึกว่าฟ้าวนะครับ
คนเอามาฟ้าวก็เลย
มีผักสดสะอาดนะครับ
แม่ยังไม่จัดให้
นี่เราก็มาอุดหนุนกันครับใน ร้านค้าข้างทางนะครับรสชาติดีครับแนะนำตรงนี้เลยเดี๋ยววันหลังเราจะไปแนะนำร้านลาบกันครับ